เรื่องเจอผีในค่ายทหารนะครับ เรื่องมีอยู่ว่านะครับวันนั้นน่ะ ผมอ่ะได้ทำอาหารทำกับข้าวเสร็จแล้วนะครับ อะไรประมาณเนี้ยครับ เวลาเย็นนี่แหละครับ แต่เท้าฟาร์มไปก่อนนะครับว่า ผมเป็นทหารเกณฑ์นะครับ ผมเป็นทหารเกณฑ์อยู่ประจำการ2 ปี ผมก็จะมาเล่าให้ฟัง และทีเนี้ยวันนั้นน่ะวันที่ผมเจอนะครับ วันนั้นน่ะมันเป็นวันอะไรสักอย่างวันพระใหญ่หรือวันอะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับ และทีเนี้ยผมอ่ะผมได้เข้าไปประจำการแบบอยู่โรงเลี้ยงอะไรประมาณเนี้ยทำกับข้าวอะไรประมาณเนี้ยแล้วโรงเลี้ยงมันก็จะมีพวกเพื่อนผมแล้วรุ่นน้องเนี่ยครับแต่ตอนนั้นผมเป็นรุ่นพี่นะครับใกล้จะปลดแล้วครับ มันก็มีพวกรุ่นน้องเนี่ยแหละครับ หลายคนอยู่ครับ อยู่รวมกันทั้งหมดประมาณ12คนนะครับที่อยู่แล้ววันนั้นอ่ะ เราก็ทำกับข้าวเสร็จอะไรเสร็จหมดแล้วนะครับ มันก็ถึงเวลาเย็นแล้วครับ ตกดึกแล้วครับ ได้เวลาแบบเข้านอนแล้วนะครับ แล้วทีเนี้ยเราก็แบบว่าเขาเรียกอะไรวะรวมแบบว่ารวมพูดคุยกันนะครับ ประมาณพักหนึ่งพอคุยอะไรเสร็จครับ พวกจ่าพวกอะไรคุยอะไรเสร็จเนี้ยเขาก็ให้แยกย้ายไปพักผ่อนครับ แล้วผมอ่ะเป็นคนที่ว่าผมมาชอบนอนดึกนะครับ นอนดึกมากจนแบบเพื่อนหรือว่ารุ่นน้องอ่ะเขาก็หลับหมดแล้วผมก็ยังไม่นอนอะไรประมาณเนี้ยยังกดโทรศัพท์เพราะมันเป็นเวลาพักผ่อนของเราเนาะว่าคือปิดไฟนอนอะไรเงี้ยเราก็ทำตามกฎอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าผมก็ยังไม่ได้นอนก็คือเล่นโทรศัพท์ครับเอาง่ายๆว่าเล่นโทรศัพท์แต่ว่าเช้าเราก็ตื่นปฏิบัติตามหน้าที่ปกติแล้วในจังหวะคืนนั้นนะครับ ผมก็นอนเล่นไปเรื่อยแล้วทีเนี้ยมันเหมือนแบบฝนฟ้ามันใกล้จะตกอะครับ ฟ้ามันร้องแรงมากฝนมันเริ่มมาครับ แต่ฝนมันไม่ตกอะมันมีแต่ลมลมแรงแต่ฝนมันมานะครับ แต่ว่าฝนไม่ตกลมนี่แรงมากเลยนะครับ แล้วทีเนี้ยไอ้ที่ของผมอะมันเป็นผมอยู่โรงครัวใช่ไหมครับ เวลาแบบจะกินอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ มันสามารถลุกไปหากินได้นะครับในตอนคืนอ่ะ ก็คือเหมือนเราหิวเอาง่ายๆเพราะเราอยู่โรงครัวนะครับ มันก็ไม่มีอะไรยาก แล้วทีเนี้ยเหมือนฝนมานะครับ ผมก็นอน ฟ้ามันก็ร้องปกติขยะปกตินะครับ ผมก็นอนเล่นโทรศัพท์ไป แล้วเผอิญมันมีเสียงอะไร ก็แก๊กหรือเสียงแบบคึมอะไรนี่แหละทำให้แบบผมละจากโทรศัพท์นะครับ แล้วก็ไปมอง แล้วทีเนี้ยไอ้โรงนอนของผมอ่ะที่ว่าผมนอนอ่ะ มันจะเป็นเหมือน ไอ้โลงแบบบ้านสมัยก่อนอะ ไอ้โลงที่มันเป็นแบบสามเหลี่ยมอะ หน้าจั่ว ประมาณนั้นอะ แล้วก็เป็นแถวนอนกัน 12 คนก็ฝั่งละหกคนอะไรเงี้ยครับ นอนหัวชนกัน ปลายเท้าชี้ออกทางหน้าต่างนะครับ หน้าต่างก็จะมีหลายบานนะครับ ผมก็นอนไป แล้วทีเนี้ย มันมีสิ่งที่ว่าทำให้ผมแบบละจากโทรศัพท์อะ ต้องหันไปมองอะ ช่วงจังหวะที่ว่าละโทรศัพท์แล้วหันไปมอง ฟ้ามันขยับอยู่พอดี แวบ แวบไปใช่ไหมครับ แล้วผมอะหันหน้าไปตรงหน้าต่างพอดี คือมันอยู่ปลายตีนอะ คือเราก็มองออกไปเราก็เห็นละหน้าต่างปลายตีน จังหวะที่ฟ้าขยับอะมันแวบอะใช่ไหมครับ มันท้องฟ้าข้างนอกอะ จากมืดๆมันก็จะสว่างใช่ไหมครับ สว่างไปแวบหนึ่ง ทีเนี้ย ไอ้จังหวะที่สว่างอะ แม่งแวบปุ๊บ แล้วแม่งเหมือนมีคนใส่ชุดขาวอะ เดินผ่านหน้าต่างไป เฮ้ย ผมเห็นงั้นผมก็ตกใจครับ ตอนนั้นโอ้โห ใจเต้นแรงมาก ตกใจ เฮ้ย อะไรวะ ผีปะวะ หรืออะไรเงี้ย ก็คือ เฮ้ย คงไม่มีอะไรหรอก ก็คือแบบไม่รุ่นน้องหรือก็เพื่อนเราแบบลุกไปหากินอะไร หรือว่าลุกไปเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ยครับ ผมก็มองแล้วนี่ว่า ผมว่า ไม่มีอะไร ผมก็นอนแล้ว ผมก็รู้สึกแปลกใจไงไม่รู้ครับ ผมก็ลุกนั่ง แต่ตอนจังหวะนั้นเราก็แบบว่าเราเป็นรุ่นพี่เนาะ เราก็จะเก๋าๆนิดๆอะไรเงี้ย ผมก็ลุกนั่ง แล้วผมก็นับคนนะครับ นับคนที่นอนนะครับ เพราะว่ามันมี 12 คนก็ฝั่งละหกคนเงี้ย มันก็ต้องอยู่ครบใช่ไหมครับ จังหวะแค่แป๊บเดียว ผมก็ลุกยืนนั่งนะครับ แล้วผมก็นับ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไปจน 12 คนครับ มันก็ครบ 12 คนครับ ผมว่าเอาเข้าแล้ว ผมก็ โอ้โห เจอเขาแล้ว ผมว่า ไอ้เหี้ย ทำไงดีวะทีนี้ ตกใจเนาะ จะปลุกคนอื่นก็แบบ คนอื่นมันก็หลับแล้ว มันจะไปรบกวนเขาเงี้ย แล้วโอ้โห กลัวดิ แล้วผมนอนอยู่ตรงไอ้ประตูทางออกพอดีอะไรเงี้ย มันก็ติดกับประตูทางออกอะ เพราะว่าที่ลูกกรงที่มันจะปิดประตูทางออกเราใช่ไหมครับ ส่วนมากมันจะไม่ค่อยล็อกครับ คือจะเหมือนจะเปิดไว้รับลมอะไรประมาณเนี้ยครับ เพราะว่ามันก็จะมีไอ้เป็นแบบมุ้งลวดแบบกันอะไรยุงเงี้ยครับ วันนี้ผมก็เอาไงวะ ผมก็ลังเล ตอนนั้นผมก็ตกใจนะครับ ผมว่า ลุก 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 พยายามแบบ กลัว กลัวนะครับ แต่ลุกขึ้นออกมามอง มันก็ไม่มีอะไรนะครับ แบบมองตรงหน้าต่างอะ แอบไปมองตรงหน้าต่าง ออกไปก็ไม่มีอะไร แล้วเนี้ยผมว่าแบบ คงแบบตาขวาดอะไรประมาณเนี้ย ผมก็นอน ผมก็ พอแล้วเว้ย วันนี้ไม่เล่นโทรศัพท์แล้วก็คือนอน ไหว้พระนอน ตอนแรกผมยังไม่ไหว้ ผมก็ นอนเลย ปุ๊บ แล้วผมก็เอาผ้าห่มมาคลุมเลย คลุมนอนอะ แบบคลุมโปงนอนเลยอะ ผมก็เหมือนจะเคลิ้มๆ หลับไปอะ ทีเนี้ยไอ้จังหวะนั้นนะฝนฟ้ามันก็ยังไม่หยุดนะ ฟ้ามันก็ยังแบบขยบมีร้องอยู่ ฟ้ามันร้องบูมโคตรดังเลยอะ ผมตกใจนะ ผมก็ตื่นขึ้นมาอีก แต่ที่โรงนอนพวกผมมันไม่มีใครตื่นเลย ผมก็ยังแปลกใจ ผมก็นอน นอนนอนสักแป๊บมันขยบ ไอ้เดชะบุญในตา ผมก็ดันหันไปมองอีก มันก็เจออีกครับ ทีเนี้ย ทีนี้มันเดินช้า ผมว่า เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว ผมว่า อะไรวะ ผมว่าเหมือนจะเริ่มแบบตกใจเนาะ ผมรีบคลุมโปงเลยทีเนี้ย แต่ผมเห็นนะว่ารอบเนี้ยเห็นแบบจางๆ ว่าเดินผ่านเลยครับ แต่ว่ามันไม่เห็นเป็นคน ไม่เห็นเป็นเนี่ย มันเป็นเหมือนชุดขาวครับ แต่ว่ามันคลุมเหมือนคลุมหัว คลุมหมดเลยครับ แล้วก็เดิน เดิน เดิน นี่ ผมตอนนั้นอะ ไอตอนเนี้ยเล่ามันก็ไม่น่ากลัวเหมือนตอนนั้นเท่าไหร่ ถ้าตอนนั้น โอ้โห น่ากลัวมาก ขนผมนี่ลุกซู่เลยอะ ผมก็ต้องหยิบพระมาแขวนนั่งกราบพระกราบพระจนแล้วก็ล้มตัวลงนอน นอนจนแบบมันก็หลับไป คลุมโปงก็หลับไป กลัวไอ้ประตูที่ล็อกอะขยับไว้ ผมต้องไปดึงปิดอะ ก่อนผมรีบเอาผ้าห่มคลุมผมแล้วไปดึงประตูปิด เพราะคนมันอยู่ในห้องมันก็ครบอะ ผมก็ปิด ปิด ผมก็รีบคลุมโปงนอนเลย ตอนเช้าผมก็ พอเช้าตื่นมาเนาะ มันจะต้องตื่นมาทำอาหารตอนประมาณตี 3 ตี 4 อะ ตี 4 ประมาณนั้นอะ แต่ทีนี้เราเป็นรุ่นพี่เราก็ตื่นช้าหน่อยนึง เราตื่นมาเล่าให้พวกรุ่นน้องพวกเพื่อนฟัง มันบอก เฮ้ย ใช่เหรอ อะไรเงี้ย ตาฝาดหรือเปล่า มึงหลับหรือมึงฝันเปล่า ผมก็บอก เฮ้ย เห็นจริงๆ อะไรจริงๆ เนี้ย แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยมีใครเชื่อ มันคิดว่าแบบ ไอ้ความที่ว่ามันเป็นเพื่อนกันแบบว่ารุ่นพี่รุ่นน้องอะไรเงี้ย มันก็แบบคิดว่าแบบเราพูดโกหกอะไรเงี้ย แต่เราว่าเราเห็นจริงๆ อะฮะ แต่เห็นแค่วันนั้นนะฮะ และอีกหลายๆ วันอีกต่อมาก็ไม่เห็นเลย จริงๆ แล้วมันก็ไม่เจอเลย แต่ก็ดีแล้วครับในตอนนั้นนะครับ ขอบคุณครับ